ความเดิมตอนที่แล้ว EP 16 ในค่ำคืนนั้น ขณะที่บุ้งกีกำลังนอนหลับ นางฟ้าได้เข้ามาปลุกบุ้งกี และพาเธอไปยังป่าหิมพานต์ เธอได้พบกับผู้วิเศษในป่าใหญ่ และนำเธอเข้าไปพบกับดาวตก ธรรมชาติเผยเลือกผู้สืบทอดพลังพิเศษคนใหม่ หนูน้อยบุ้งกี เด็กหญิงหัวใจอ่อนโยน ได้รับของขวัญที่ไม่ใช่แค่พลัง แต่มันคือหน้าที่
แต่จะมีใครรู้ว่าก่อนหนูจะได้รับพลังนั้น ยายเองก็เคยได้กลิ่นของสมุนไพรเช่นกัน
เจ้าตัวเล็กเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่ยอมนอน หรือว่าจะหิวนะ นี่ก็พาไปกินนมมาแล้ว ยังไม่นอนอีกเหรอ มามา เดี๋ยวพี่จะกอดนะ ได้ยินเสียงอะไรไหม อุ๊ย ไปไหนน่ะเจ้าตัวเล็ก รอด้วย เสียงคนเดินเหมือนจะมาที่ห้องตำราของคุณยายเลย อุ๊ย เจ้าตัวเล็ก อย่าเปิดเข้าไปนะ หลบอยู่ตรงนี้ก่อน นั่นยายนี่นา แต่เหมือนคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้
เอาไปให้แม่ของเจ้าเถอะ แล้วเธอจะหายดี
ขอบคุณมากนะครับคุณยายใบ ผมขอบคุณยายจริงๆนะที่ช่วยแม่ของผม
ตอนนี้ยังทันเวลานะ รีบเดินทางไป เมื่อแม่ของเจ้าได้กินยานี้ อาการก็จะดีขึ้น
บุญคุณนี้ผมจะไม่ลืมเลยครับยาย
แล้วก็หมดห่วงแล้วนะ หลังจากเอายาให้แม่แล้ว ก็รีบเดินทางไปอีกภพภูมิหนึ่งนะ เจ้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว
แม่ครับ ผมหมดห่วงแล้ว นี่คือยาที่จะทำให้แม่ดีขึ้น ผมรักแม่นะ
เข้ามาสิหลานยาย บุ้งกี แอบดูอยู่นานแล้วนี่
ยายคะยาย ยายคุยกับใครเหรอคะ
มามามานั่งใกล้ๆยายนี่ เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนั้นยายอายุเท่ากับเจ้าตอนนี้ ยังไม่รู้อะไรเลย จนกระทั่งกลิ่นใบแรกมาหายายในวันที่ยายร้องไห้ เพราะยายทวดล้มป่วยหนัก แล้วยายก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดี
ช่วยยายทวดของหนูด้วยค่ะ กลิ่นหอมประหลาดอบอวลรอบตัวเธอ กลิ่นที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน ยายใบวางใบไม้นั้นบนหัวใจยายทวด ทันใดนั้นแสงสีเขียวอ่อนเปล่งประกายออกมาจากมือเด็กน้อย
ยายทวดบอกยายว่า พลังที่ยายได้คือกลิ่นแรกของโลก จงรักษามันไว้เพื่อสอนคนที่ยังฟังธรรมชาติเป็น
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะยาย ว่าใครควรได้กลิ่นไหน
คนเรามีธาตุประจำตัวมาตั้งแต่เกิด ธาตุไฟจะร้อนง่าย ส่วนธาตุลมจะวิงเวียน ธาตุน้ำจะเหนื่อยง่าย ธาตุดินจะช้าและเย็นเกินไป สมุนไพรที่มีกลิ่นก็มีนิสัยของเขาเช่นกันจ้า ฟังกลิ่นให้เป็น แล้วเจ้าจะได้ยินเสียงของการเยียวยา
พี่ๆเดินทางไปด้วยกันนะคะ กับหนูม่วงกีและยายใบ บนเส้นทางแห่งการเรียนรู้สมุนไพรที่จะอบอุ่นใจและเข้าใจง่ายทีละถิ่นทีละใบด้วยกันค่ะ